ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ 3 ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่ 1 ครับ แล้วก็ชุดที่ 2 ครับ แล้วก็ชุดที่ 3 นะครับ ลองเลือกดูนะครับ 1 2 หรือ 3 ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกเปิดให้ไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่1นะครับเป็นยังไงบ้างโดยรวมนะครับ มันก็มีโอกาสไปได้สวยพอสมควรแล้วก็ work อยู่นะครับ แต่ช่วงนี้อาจจะถูกหลอกง่ายแล้วก็ไม่ค่อยสมหวังในความรักนะครับ แต่ถ้าอยากดีขึ้นคุณต้องทันคนแล้ว move on ความรักให้เป็นครับ แล้วก็ใจเย็นแล้ว step by step ครับ แล้วก็ภาพลักษณ์ดีนะครับ และหลายด้านจะ work โคตรมากครับ แต่อาจจะติดที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ไง เรื่องการถูกหลอกง่ายกับ ความรักไม่ค่อยสมหวังหน่อยครับ โอเค ต่อมาที่ดวงชะตาประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่2นะครับเป็นยังไงบ้าง โอ้โห work อย่างมากเลยครับ ไปได้สวยมากนะครับ โดยรวมนะครับ ขอให้คุณนะครับ มีไฟในการทำงานหน่อยครับ เข้มแข็งหน่อย แล้วมี mindset ดีๆครับ คิดบวกนะครับ แล้วก็วางจิตให้อุดมสมบูรณ์นะ อาจารย์ว่า work โคตรมากกับ work สุดๆเพราะมีแต่ไพ่ดีทั้งนั้นเลยครับ โดยรวมก็ work สุดๆไปเลยครับ เยี่ยมมากสำหรับดวงชะตาวันนี้ของคนเลือกไพ่ที่2นะครับ ก็มาดูชะตาประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่3นะครับเป็นยังไงบ้าง โดยรวมนะครับอาจจะท้าทายอยู่บ้างนะครับ อาจจะมีอะไร drop อยู่บ้างนะครับ ถ้าอยากดีขึ้นอย่างแรก คุณต้องเข้มแข็งหน่อยครับ แล้วก็ภาพลักษณ์ดีนะครับ อย่าง2คุณต้องดีลกับคนที่มีอิทธิพลในเป้าหมายของคุณให้เป็นครับ และอย่าง3 EQ คุณต้องดีครับ และดีลกับเพศที่3ให้เป็นครับ ถ้าปรับ3จุดนี้นะครับอาจจะว่า work มากพอควรนะครับ แต่ก็เป็นกำไรที่สู้ๆแล้วกันนะครับ ก็ดวงชะตาประจำวันนี้ของคน ของประจำวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ชุดไหนเด่นสุดล่ะครับ1 2หรือ3นะครับอาจารย์ว่า ชุด2นะครับโคตรเด่นสุดเลยครับ มีแต่ไพ่โคตรสวยมากเลยครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับด้วยรักครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรปรัชญากรณ์ หมอดูสวัสดีครับ